Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety นะฮะท็อปสุดสุดตารางของสาย Cross แล้วนะครับ สวยสดงดงามพี่คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถของหน่วยงาน Toyota Leasing นะฮะเจ้าของมาเองพี่นะฮะได้เป็นสีทองฟ้านะครับเลขไมล์93,000 โลนะฮะรถใช้ในหน่วยงานนะในเรื่องการใช้งานปลอดศูนย์นะครับการเป็นถ่ายของเหลวต่างๆนะตรงตามระยะแน่นอนพี่ใช้ในหน่วยงานของ Toyota Leasing เองนะลำดับ1นะฮะในเล่มเป็นของ Toyota Leasing นะครับนะคันนี้นะเลขทะเบียนสวยนะฮะ850นะฮะใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่1,199,000นะเพชรยนต์ขายวันนี้นะฮะ749,000 บาทหายไปประมาณสัก 400,000 ได้นะครับโอ้โหสวยสดงดงามอันนี้กล้อง 360 นะครับนะฮะแอร์แบ็ก7ใบนะฮะแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะน้องๆแคมรี่เลยคันนี้นะครับหารุ่นนี้อยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปกันต่อได้เลยครับไปกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถมือสองนะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะเป็นสีสวยด้วยนะครับสีทองฟ้านะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถของหน่วยงานของ Toyota Leasing เองเลยนะครับเจ้าของมาเองพี่คันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะ850นะฮะ Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety นะฮะปี 2021 นะครับท็อปสุดๆตารางของสายคลาสสิกนะฮะจริงๆมีท็อปอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เป็นตัว GR Sport ตัวนี้นะผมมองว่ามันเป็นท็อปของตัวสายสปอร์ตนะครับนะแต่ถ้าท็อปสายคลาสสิกนะสายทั่วไปนะก็คือตัวนี้เลยนะครับ Hybrid Safety นะฮะ Premium Safety คือคันนี้นะครับปี 2021 เลขไมล์ 93,000 โลครับนะรถสวยสดงดงามเลยพี่คันนี้นะครับโอ้โหไม่มีที่ตินะคันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ850นะฮะใครหารุ่นนี้อยู่นะมาดูที่นี่ก่อนนะครับออกห้าง 1,199,000 บาทตีว่า1.2 ล้านพี่นะครับเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 749,000 บาทโหลงไปค่อนข้างเยอะนะครับลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับแม็กขนาด 18 นิ้วนะฮะยางเป็นปี 25 นะมิชลินไพมาซี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วพี่นะฮะสวยสดงดงามนะผมบอกเลยผ่านการตรวจโครงสร้างเรียบร้อยครับนะผมให้ดูรอบนอกก่อนนะนี่ของชิคนะ inspect นะฮะตรวจเรียบร้อยพี่ภาษีพรบนะฮะพฤศจิกายนปี 69 พี่นะครับยาวๆนะ1ปีเต็มนะฮะ พี่ดูภายหน้าด้านหน้านะครับนี่นะฮะเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับพร้อมรับรถเลยคันนี้นะครับเลขไมล์90,000 โลพี่เนี่ย ของศูนย์โตต้านะฮะนะของศูนย์โตต้าของโตต้าลิสซิ่งเลยเข้าศูนย์ตรงตามระยะนะครับผมรถใช้ในหน่วยงานของโตต้าลิสซิ่งนะฮะคันนี้รายละเอียดก็คือ ในส่วนของในเรื่องของตัวระบบ safety นะฮะได้มาเต็มๆนะฮะ เทียบเท่าตัวแคมรี่เลยนะกล้องถอยจอทัศน์นะกล้อง 360 ด้วยนะครับนะฮะแอร์แบ็ก7ใบนะฮะแล้วก็ในส่วนของแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับ Adaptive Cruise Control นะฮะมีมาให้ Blind Spot Monitor Traction Control Record Traffic Alert มีมาให้พี่นะฮะสวยสดงดงามนะฮะไม่มีที่ติคันนี้นะครับนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในคันนี้ครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะฮะ แล้วก็ตกแต่งเป็นดำแดงนะครับ แดงจะเป็นแดงน้ำตาล แดงไวน์แดง แดงเป็นสีช็อกโกแลตเข้มๆนะฮะนี่สีโทนประมาณนี้นะครับ กล้องไม่หลอกตานะครับ กล้องก็คือตามภาพที่เห็นเลยพี่นะเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลยคือลงปรับพนักพิงนะครับปีกเบาะสวยพี่ไม่ล้มนะครับ 93,000 โลครับเลขไมล์นะ ให้ดูสภาพของตัวเบาะก่อน นะครับ ด้านบนมีซันรูฟให้นะฮะนี่นะครับไม่มียันไม่มีขลานะรถหน่วยงานครับของ Toyota Leasing พวงมาลัยสวยเดิมนะฮะมีสะกิดนิดนึงนะฮะนะครับตามการใช้งานพี่นะฮะหัวเกียร์สวย นี่นะฮะมีถลอกนิดนึงนะฮะแต่ขอส่งมอบสภาพนี้แล้วกันนะมีกุญแจสำรองให้ครับแผงประตูนะฮะ two-tone นะฮะสีดำสีแดง นะผมมองว่าเป็นสีแดงแล้วกันนะเป็นอาร์คซีลกาวในกระเสียงแน่นๆจุดเชื่อมต่อสวยครับ กระจกเดิมโตต้านะฮะตรงนี้เป็น soft touch soft touch กระจกลงนะฮะไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะออโต้คนขับพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้า central lock นะครับมีมาให้ใส่กระเพจกับบันไดสวยนะครับพยางรองพื้นเดิมนะฮะตรงรุ่นนะของ Cross นะครับ นะเป็นเบรกคันเร่ง แล้วก็เบรกมือนะฮะเป็นแบบเท้าซ้ายย้ำนะครับยังไม่เป็นไฟฟ้านะรุ่นนี้นะครับแต่ผมก็ว่าดีนะครับระบบไฟฟ้าไม่เยอะนะครับมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะ ปึ๊บ เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ ไฟ ready ขึ้นแล้วนะครับดูใกล้ๆนี่นะฮะ ระบบในเรื่องของ safety สมชื่อนะครับให้มาค่อนข้างเต็มเลยคันนี้เลขไมล์นะฮะไปกดนะฮะ93,700 กว่าโลนะครับ พวงมาลัย multifunction นะฮะมี cruise control adaptive cruise control ด้วยนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะสามารถตั้งระยะนะฮะห่างตาม adaptive ได้นะครับนะฮะแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับมีมาให้นะครับแอร์แบ็ก7ใบพี่นะฮะการตั้งค่าต่างๆเหมือน Camry เลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูปุ๊บนี่นะฮะก็ตั้งค่ารถออกนอกเลนนะฮะเปิดในเรื่องของตัวสัญญาณแจ้งเตือน Lane Cross Traffic Alert Blind Spot Monitor มีให้หมดเลยนะครับคันนี้สวยสดงดงามพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะออกห้าง1,199,000นะฮะนะครับคันนี้เพชรยนต์ขาย 749,000 บาทราคาดีด้วย ดูกล้องหน่อยนะครับปุ๊บ นี่เชื่อมต่อในเรื่องของอุปกรณ์ของโทรศัพท์ได้นะครับ เชื่อมต่อได้หมดเลย เนี่ยเดี๋ยวผม ดูกล้องถอยหน่อยปุ๊บ นี่นะชัดเจนนะครับ 360 องศานะครับ ก็มีทั้งเซ็นเซอร์มีทั้งกล้องอีกนะครับ ก็ไม่น่าจะถอยชนแล้วนะ <laughs> นะฮะแอร์ปรับแยกซ้ายขวาด้วยนะครับ เหมือนแคมรี่เลยนะครับนี่ปรับออโต้ได้ด้วย นะฮะแล้วก็ด้านล่างนะฮะมี EV mode นะครับ EV mode นะฮะ traction control นะครับแล้วก็ drive mode นะครับ drive mode เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยนะครับ drive mode นะครับดูนะฮะหนึ่ง เดี๋ยวไปที่ตำแหน่งเกียร์ก่อน 1 2 3ปุ๊บ ดูตามขอบนะฮะของตัว เรือนไมล์นะครับนะจะเป็นสีแดงตัวเนี้ย แล้วก็มีคำว่า PWR นะฮะนะครับตัวเนี้ยตัว power mode นะฮะนะครับในโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับขอบก็จะเป็นสีแดงกดอีกทีหนึ่ง eco mode นะตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับก็โหมดประหยัดพลังงานนะฮะแล้วก็กดออกนะตัวนี้เป็น comfort ธรรมดานะครับมี 3 โหมดการขับขี่นะครับสวยเลยพี่นะครับ กระจกมองหลังนะฮะตัดแสงนะฮะออโต้นะครับเดี๋ยว ปึ๊บนะฮะแล้วก็ด้านบนนะฮะแผงบังแดดมีกระจกให้มีไฟให้นะตรงนี้เป็นไฟส่องแผนที่นะครับ นี่นะมีกระจกให้มีไฟให้ด้านบนหลังคาบุเป็นสีดำนะครับสลูปนะฮะสามารถเลื่อนปิดได้นะครับเปิดได้ นะฮะแล้วก็สามารถเปิดกระจกสลูปได้ นะครับนี่ก็เหมาะสมเลยนะครับใครหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ เที่ยวนะฮะในช่วงของหน้าหนาวนะครับนะขึ้นดอยต่างๆนะครับขึ้นภูนะฮะ ก็ได้รับบรรยากาศดีๆนะอากาศดีๆนะฮะนะครับไปชมไปท่องเที่ยวได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะสายครอบครัวสายแคมปิ้งนะครับนะผมว่าเหมาะสมอยู่นะครับอุปกรณ์ เอกสารนะครับคู่มือการใช้งานต่างๆนะฮะยังอยู่นะนี่นะครับคู่มือการใช้ของตัว Cross นะฮะยังอยู่ครบถ้วนพี่คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถของหน่วยงาน Toyota Leasing เองนะครับไม่ใช่ที่อื่นใดนะฮะนะครับดังนั้นในการเข้าศูนย์ต่างๆนะฮะนะครับตรงแน่นอนนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมให้เปิดไฟนะฮะแล้วก็เปิด ด้านหน้าไว้นะครับตัวนี้นะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเดียวกับตัว Toyota Corolla Altis นะครับนะด้านหลัง นี่ตัวนี้เนี่ย ผมมองว่ามันลุยได้นะมันดีกว่า Altis นิดนึงก็คือมันลุยได้ นะฮะ เพราะว่า ground clearance เนี่ยมันสูงกว่าตัว Altis อยู่แล้วนะครับสูงรถเก๋งอยู่แล้วนะครับตัวนี้ออกจะเป็น Cross นะเป็น มินิ SUV เนี่ยเบาะสวยพี่ไม่มียับเลย นะครับแล้วก็ตรงที่เท้าแขนตรงกลางนี่ นะครับใส่แก้วได้นะฮะไม่ยับ นะด้านบนเพดาน มีไฟนะฮะนะครับไม่มียันไม่มีขระครับด้านหลังมีแอร์ให้นะฮะนั่งสบายนะครับนั่งสบายเบาะสามารถปรับได้ 60-40 ครับ ปึ๊บด้านหลังก็ใส่ของได้แล้วก็มีคานที่เป็น มีเรียกว่าม่านบังสายตานะเวลาเราใส่ของไปนะครับแล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะยางมิชลินไพมาซี่นะฮะนะครับปี 2025 ถ้าจำไม่ผิดนะครับยางเป็น225 50 18 นะครับ ปีนี่นะฮะ25 นะชัดเจนนะพี่ นะครับแม็กสวยนะฮะใช้ได้ยาวนะครับ โอ้โหราคาล่วงไปข้างล่างเยอะนะ1,200,000เหลือ740,000เหลือ750,000นะครับ1,200,000เหลือ750,000นะครับ ประมาณ400,000นะครับประมาณ400,000นะฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับไฟท้ายสวย นะครับ ไม่มีน้ำขังไม่มีรองน้ำนะครับ ฝาท้ายเปิดฝาโช้คลั่นฝาดันได้สุดกระบอกฮะ นะครับฝาท้ายเดิม นะฮะฝาท้ายเดิมเม็ดอาร์คสวย นะรางน้ำ นะครับเท่ากัน นะฮะซีลสวยนะฮะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครบถ้วนพี่นะด้านบนหลังคานะครับไม่ใช่หลังคาเดิมฝาท้ายนะฮะพลาสติกนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับแล้วก็ซีลกาวเม็ดอาร์คอยู่ เนี่ย ครบถ้วนสติ๊กเกอร์ นะครับอ่ะปิดแล้วก็ตรงนี้ นี่จุดขึ้นลงจุดพักของนะฮะ ไม่ช้ำนะครับ ด้านหลัง มีเซ็นเซอร์ให้อยู่นะครับสำหรับตัว Record Traffic Alert นะครับ นะฮะ เบาะสภาพที่ดู ไม่ยับไม่ขาด เนี่ย ได้เป็น Cross นะดูแผ่นเพจนะฮะแผ่นเพจนะครับผม เนี่ย October นะครับปี 2021 นะครับนะผลิตเดือนธันวาเดือนตุลาคมนะปี 21 ปลายปีนะฮะนะครับเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง 2ZR นะครับนะตัวเดียวกับตัว Corolla Altis นะครับ นี่นะตรงนี้อาจจะเช็ดทำความสะอาดไม่หมดนะเดี๋ยวเช็ดเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ สเก็ตเพจกับบันไดครับ แผงประตูนะฮะยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะนะครับ เม็ดอาร์คซีลกาวยางเสียงนะจุดเชื่อมต่อนะฮะกระจกเดิมโตต้า นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น สัญลักษณ์ของตัว blind spot นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้านบนหลังคาครับ นะ ไม่บุบไม่ลักยิ้มนะครับผ่านการตรวจโครงสร้างเรียบร้อยพี่นะครับภาษีพรบปี 69 ครับยาวๆไปเหลี่ยมคมสันด้านข้างไม่บุบไม่ลักยิ้ม นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light ด้านล่างเป็นสปอตไลท์ครับ นะตัวท็อปส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะโลโก้ก็จะทึบนะฮะ แล้วก็สีฟ้าสัญลักษณ์ของตัวไฮบริด นะครับกล้อง 360 ด้านหน้านะครับด้านหลังกล้องด้านหลังตัวนี้จะเป็นตัวเรดาร์ นะครับเรดาร์ cruise control นะครับ เดี๋ยวนะผมเปิดห้องเครื่องก่อนปุ๊บ มา ห้องเครื่องของ Cross ค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างพื้นที่กว้างเลยนะฮะพื้นที่เยอะ นะครับสติ๊กเกอร์ฟิล์มใสยังอยู่ นะฮะ น็อตฝาไม่ขยับนะปั๊มโตต้า นะครับแล้วก็ฉนวนกันความร้อนนะฮะแนบแนบแน่นๆพี่ นะครับน็อตฝาไม่ขยับซีลกาวเต็มทั้งฝาครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ นะนี่คือเสียงของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ นะครับ122 แรงม้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ประเก็นฝาวาล์วครับแห้งๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มพี่ นะครับน้ำมันเบรกนะฮะนะครับยางแท่นเครื่อง นะแล้วก็ถังพักน้ำครับคานบนหม้อน้ำ ด้านหน้าพี่เดิมๆพี่ สีเดิมเลยนะครับ เดิมๆเลยคันนี้ นะแบตเตอรี่ครับแผงฟิวส์รีเลย์ ECU ครับแล้วก็ปั๊ม ABS ด้านในนะครับชุดสายไฟสีส้ม ของไฮบริดนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะฮะ มาคันนี้ 122 แรงม้านะ Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety นะ ตัวท็อปของสายคลาสสิกเลยกันนะ ปี 2021 เลขไมล์ 93,000 โลครับ รถจากหน่วยงานของ Toyota Leasing นะเจ้าของมาเอง นะครับดังนั้นเรื่องของการเข้าศูนย์ต่างๆนะฮะเข้าโตต้าแน่นอนพี่ ไม่มีเข้าที่อื่นนะครับคันนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับล้อคันนี้18 นิ้ว แล้วก็ได้ยางปี 25 ไปแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วพี่นะครับ นะฮะผ่านไฟแนนซ์ก็ใช้ต่อได้เลยนะครับเอาเข้าเช็คเอาเข้า ศูนย์นะฮะใช้ปลอดศูนย์ต่อเนื่องได้เลยพี่นะครับคันนี้นะสวยสดงดงามไม่มีที่ตินะครับ 93,000 โล นะครับใช้กันยาวๆเลยเนี่ยใครหารถรุ่นนี้อยู่ มาดูที่นี่ก่อนนะ Cross ผมมีค่อนข้างเยอะนะวันก่อนได้ลงไปเลยนะสำหรับตัว Cross นะครับได้เป็นสีเทาฟ้านะฮะรถหน่วยงานถ้าจำไม่ผิดนะครับส่วนมากจะเป็นรถหน่วยงาน เนี่ยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทยนะครับ 68 นะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะฮะใกล้ๆแยกมีน เบอร์ผมด้านล่าง 99898 บีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ยประจำบริษัทเพชรยนต์แล้วก็ช่องทางของทางไลน์แอดนะครับ แคปรูปแล้วก็ส่งรูปเข้ามานะครับ @66BBB 62 ตัว B 3 ตัวนะครับก็ แคปรูปแล้วส่งรูปกันเลยนะครับเดี๋ยวผมมีน้องช่วยตอบอยู่นะครับสวยมากพี่นะครับยังไงให้ไวแล้วกันนะคันนี้นะครับจองเข้ามา3,000 บาท3,000 บาทนะฮะเข้าบัญชีคุณวชิระนรงค์เพชรแล้วกันนะครับนะมี 2 บัญชี เป็นกสิกรนะฮะแล้วก็ SCB นะครับค่าใช้จ่ายในการจองรถนะฮะนะครับเดี๋ยวถูกหักให้นะในวันที่ลูกค้าออกรถนะฮะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับโอเคนะครับลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ